วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้ากระหม่อม ปุงขาคอมเสจอมปฐมบรมสีขาบลงทีเจติยาบังสัมพุทธาพระเจติยังผู้นังพระกลางกังเกิงบ่เลิงอยู่ผู้วางสมยังโอรังคาถาตุโยพสุขโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งพยอยืนประกรณ์พะลืนความการงานสัมโพธิญาพระสมพีสกาพระสัพพยุตตยาถวยพุงขาจังพร้อมใส่เพียงพร้อมมาห้อมใส่มนุไม่นอมภาพยอ วายขอได้เปิงเข้าถึงพระนิรพานขอสัพพยานพระเป็นจังหวาทัชชัดทัชชัยยาไสสองให้มุงสงสารบ่อนเคยทองแนวมองอย่าได้ผ่านสงสารอย่าได้เวียนอย่า